ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพและก็ FC ที่รักทุกๆท่านนะครับ วันนี้กับผมมายืนอยู่ที่ หมู่ 7นะครับ ตำบลสายไทยบ้านคลองหินนะครับมาดู การ ขึ้นคานของเรือนะครับ ว่ามีวิธีการอย่างไรนะครับ สวัสดีครับบัง วันนี้เอาเรือขึ้นคานนะเราทำอะไรมั่งครับวันนี้
อ๋อตีมันครับ
ตีมันนะครับ ตีมันแล้วก็ ยา ใช่ไหมครับ ก็อยากยาอะไรครับ
อยากจัด
ยาขี้ชันบ้านเราก็เรียกยาขี้ชันนะครับ ครับ ไม่ธรรมดานะครับคนนี้นะครับ เจอกันตั้งแต่สมัยเด็กๆครับ ผมไม่นึกเลยว่าเขามีความรู้ดัน ทำเรือเอาเรือขึ้นคานแล้วก็มาตอกมันแล้วก็ยาขี้ชันแล้วก็ ตกแต่งส่วนที่ชำรุดนะครับเดี๋ยวผมไม่ดูนะครับว่าขี้ชันหน้าตามันผันเปื้อนะครับ ครับนี่ใช่ไหมบัง
มัน
ครับนี่ขี้ชันนะครับอันนี้เขาเรียกว่ายามันนะครับ ยามันนะครับ นี่ บังนะครับเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับ
คอนเทนต์
ครับน่ารักมากครับเป็นคนดีคนหนึ่งครับที่อยู่ในสังคม ทำได้ครับทุกชนิดครับ ทุกงาน ครับ วันนี้ มาดูการ ขึ้นคาน ของเรือทั้งหมดกี่กงกับบังนี้
17ครับ
17กงนะครับ ครับวิ่งได้ไกลประมาณนั้นไหนกอพีพีถึงไหมครับ
ถึง
อ๋อ
สบาย
ครับ
อากาศดีๆ
อ๋อครับได้ฟังเสียงล่อๆก้อง บัง เพื่อนรักตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยนะครับ ว่า เรือลำนี้17กงวิ่งได้ถึงกอพีพีเลยครับ ครับจากบ้านเรา หมู่ 7ในหน้าอบจนี้ หน้าเมืองกระบี่นี้ไปถึงกอพีพีประมาณกิโลครับบัง
ที่ตัวได้ประมาณ
ใช้เวลากี่ชั่วโมงครับ
จะไปสปีดโบ๊ทประมาณ45 นาที
อ๋อ
แต่ถ้าไปต้องเรือนี่ประมาณชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงกว่าๆนะครับครับ วันนี้เป็นเรื่องราวของพี่น้องเรานะครับ ตำบลไทรไทยหมู่ 7นะครับ เป็นการขึ้นคานเรือวัวโทงนะครับก็เรียกเรือวัวโทงนะครับ ครับนี่ใช้เวลากี่วันกับบังครับถึงจะ ขึ้นคานเรือเซ็ตตอกมันเซ็ตยาแนวเซ็ตแล้วก็ตกแต่งส่วนที่ชำรุดเซ็ตประมาณกี่วันครับ
มาถ้าอากาศดีๆก็ไม่กี่วัน
อ๋อมันเกี่ยวกับอากาศด้วยนะครับฝนตกเราไม่ทำใช่ไหมครับ
ทำไม่ได้
อ๋อทำไม่ได้นะครับ ครับ แต่ผมไม่ดูทางลำนะครับนี่ครับนะครับเจ้าของเรือนะครับเพื่อนรัก ครับ นี่พี่น้อง
มีไปเลยมั้งเลย
ครับ นี่ส่วนหนึ่งที่ สำเร็จไปบางแล้วนะครับ ทางลำนะครับ17กง ครับ ครับ สวยมากครับ เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆนะครับ ครับ นี่ ขอบอะไรต้องทำหมดครับกันกระแทกอะไรครับ เรือลำนี้17กงนะครับเป็นเรือวัวโทงเป็นเรือพี่น้องของ เรานะครับ ทางปากใต้ ฝั่งอันดามันครับ น่ารักกับ บังกับเนี่ยผมให้ดูชัดเจนกับน่า มีความสามารถถึงขนาดนี้นะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับนี่ครับ ครับผม ครับขอบคุณหมากับบังครับสวัสดีครับ แต่ผมให้ดูทางลำนะครับ ว่าเนี่ยใกล้จะสำเร็จเลยครับ ครับขอบคุณมากบังครับ